สวัสดีครับ อีสานแอ๊บแบ๊วมาแล้วกับบักมี่น้อยเช่นเคย มื้อนี้เด้อพี่น้องผู้ใดมีหนี้มีสินโดยเฉพาะเกษตรกรผู้ที่เป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรเด้อวันที่ สิบสอง นี้ สิบสอง พฤศจิกายนครับสิมีการเลือกตั้งผู้แทนเกษตรกร มื้อนี้ก็ได้สินำเสนอ ลูกหลานคนขอนแก่นผู้ที่อาสาไปเป็นผู้แทนเกษตรกร
ครับ
อ่ารับเลือกตั้งเป็นผู้แทนเกษตรกรมีอย่างแน่เพิ่นสิไปกำหนดนโยบายเพิ่นสิไปเฮ็ดในเรื่องของการฟื้นฟูอาชีพของเกษตรกรเพิ่นสิไปดูแลเรื่องการจัดการหนี้ของพี่น้องเกษตรกรโดยสมาชิกกองเอ่อกองทุนฟื้นฟูเด้อแนะนำตัวจักหน่อยครับสวัสดีครับนี่ผู้ใดนี่ผู้ใดนั่งอยู่นี่พี่น้อง
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม ครับ ผมสราวุธ ศุภรมย์นะครับ ดาวครับ อ่า ผู้สมัครผู้แทนเกษตรกรภาคอีสานเบอร์สามครับผม
เบอร์สาม
ครับ
เนี่ยเห็นเห็นเห็นอันนี้เพิ่นพี่น้องเป็นอย่างตั้งสำคัญที่มื้อนี้เพราะว่าเรื่องปัญหาหนี้สินของพี่น้องเกษตรกรมันสะสมโดน
ครับ
รวมถึงอาชีพเนี่ยบางเที่ยก็เฮ็ดบ่ได้ผล
ครับ
สำเร็จแน่บ่สำเร็จแน่ที่ผ่านมาดาวเห็นอาชีพเกษตรกรเบื้องต้นเป็นไดแน่ที่เฮาสิตั้งใจสิลงมาถึง
ครับ เอ่อ เว้าถึงอาชีพเกษตรกรนะครับมันก็
อ่าเอาอาชีพเกษตรกรก่อน
รวมทั้งเบิดบ่ว่าสิเป็นชาวสวนชาวนา
ครับ
ชาวไร่นะครับ หรือว่ารวมถึงชาวประมงนะครับ
อืม
ในเรื่องของอาชีพเกษตรเนี่ยครับ ถ้าเว้าแล้วมันต้องย้อนคืนไปจักสิบยี่สิบปีที่แล้ว
โอ้ย้อนโดนแท้
นะครับย้อนโดนจักหน่อย
<laughs> เอาว่ามา
เพราะว่าเว้าในตั้งแต่เป็นเด็กน้อย
ครับ
ครับ แต่สิเว้าให้มันสั้นๆ
อ่า
สมัยนั้นผมอายุสิบกว่าปีครับ ตอนนั้นหนี้สินมันหลาย เห็นเกษตรกรบ้านเราผู้เฒ่าผู้แก่ผู้หนุ่ม
อืม
พากันเว้ากันเรื่องสิแก้ปัญหาเจ้าของ โดยเฉพาะเกษตรกรรายย่อย
อืม
เป็นหนี้เป็นสินสิเฮ็ดจั่งใดว่าซั้น ก็เลยไปรวมกันจุ้มหัวกัน แต่ละคนแต่ละบ้านก็สิมีแกนนำมี
ผู้นำ
ผู้นำของเจ้าของเอาไปแลกเปลี่ยนกัน
ครับ
เพิ่นก็พากันไปเสนอครับ ตอนนั้นสมัยนั้นมันเป็นยุครุ่งเรืองของการเดินขบวนของพี่น้องประชาชน แต่บ่ แต่บ่แม่น
เดินขบวน
เดินขบวนแบบการเมืองแบบซี้ เป็นเดินขบวนเรื่องความเดือดร้อนนะครับชาวนาชาวไร่
ครับ อ๋อ ครับ
ต่างๆนานาเป็นเดินขบวนมันยุครุ่งเรือง
ครับ
ครับ รัฐบาลก็เปิดให้มีการเดินขบวนได้เต็มที่ แต่บ่แม่นมาเรื่องการเมืองแบบ
อืม บ่ว่าซั่นเพิ่นเรียกร้อง
ซุซุมื้อนี้ครับเป็นเรื่องเรียกร้องความเดือดร้อนแก้ไขปัญหา
อ่าครับ
ไทบ้านเราตอนนั้นครับ สมัย สมัยนั้นหลักๆคือภาคอีสานเรา
อืม
มีปัญหาเรื่องหนี้สินเกษตรกรหลาย รวมกันไปเดินขบวนบ่ว่าสิอยู่ท่าพระ
ครับอืม
ขอนแก่น ลำตะคองแหน่ ปิดถนนมิตรภาพแหน่ สมัยนั้นมันสองเลน
โอ้เอา
ปิดง่าย
สิบปีเออ
ครับ
สิบปีเออได้เห็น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 
ยี่สิบปีที่แล้วครับแม่นครับ แล้วก็ไปกรุงเทพแหน่
ครับ
ก็ กลั่นกรองปัญหาออกไปให้รัฐบาลก็จนได้
ถึงบ่ถึงเพิ่นบ่ช่วงนั้น
สมัยนั้นถึงครับ
ถึงติถึง
ถึงเพราะว่าคนมันไปถึง
อ่า
ผมจำได้เลยครับว่าสมัยนั้นน้ำมันมันลิตรละห้าหกบาท เติมน้ำมันบ่ถึงพันบาท ขี่รถจากขอนแก่นไปฮอดกรุงเทพ
โอ้ ความหมายถึงถึงแบบนี้พร้อม
ถึงแบบซี้พร้อมครับ ซุมื้อนี้บ้านเราต้องมีเงินอย่างขี้ร้ายห้าพันค่อยสิไปกรุงเทพได้คันหนึ่ง
เออ ครับ
แต่สมัยนั้น
กลับกลับได้บ่นี่ห้าพันนี่กลับ
สูสีครับ สูสี
<laughs>
ผมก็เลยจำได้เลยว่าสมัยนั้นนี่ห้าหกบาท เจ็ดบาท
ครับ
ครับ เพิ่นออกเงินกันผู้ละร้อยสองร้อยไปได้
อีกอย่างหนึ่งคือการเดินทางไปได้ถึงสองเฮารวมตัวกันมันก็ถึง
มันก็ถึงครับแม่นครับ
ถ้าคุมื้อนี้อาจสิบ่ถึงก็ได้
อาจสิบ่ถึง เพราะว่าอาจสิมีถูกบล็อก ถูกสกัด
อ่า
ถูกอิหยังหลายหลายมาครับ
ทั้งค่าน้ำมันแพงทั้งถูก อ่าบ่ให้ไป
หลายหลายอย่างครับ แม่นครับ
มันก็เลยมีต้องมีผู้แทนเกษตรกรจั่งซี้ล่ะ
ครับ แม่นครับ
ต้องบอกว่าพี่น้องเรานี่เฮ็ดนาสมมุติไร่ส่ำกันสิบไร่นี่สมมุติสมมุติขายข้าวได้ ตันละหมื่นเนาะ
ครับ
ปีหน้ามันสิขึ้นละหมื่นสามก็ตามเดะเพราะว่าพื้นที่ทำกินเรามีส่ำนั้น
ส่ำเก่า
มันส่ำเก่า
ครับ
กระบวนการการ การเฮ็ดเนาะมันก็สิมีค่าปุ๋ยค่าแรงค่าอันนั้นค่านี้มันก็สิส่ำเก่า
ครับ
รายได้มันขึ้นมานิดเดียวคันเราไปขาย
อืม
เนี่ย
ครับ
มันก็ซ้ำซ้อนก็คือก็หนี้ก็ยังอยู่คือเก่า
ก็วนวนอยู่นี่วนอยู่นี่คือเก่า
วนคือเก่า ครับ
แม่นได้กำไรมาแหน่ก็บ่พอใช้ดอกเบี้ยดอก
อา
เป็นหนี้อยู่แสนสองแสนนี่ใช้ดอกปีละหมื่นสองหมื่นบ่เบิดดอก
อา
ครับ
หลังจากที่เราประสบการณ์ที่เราเคยไปกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเดินเอ่อเรื่องเรียกร้อง เรียบร้อยแล้วมื้อนี้เรากลับมาเห็นปัญหาแบบนี้ล่ะ
ครับ ครับ
เราสิคิดว่า เราสิไปอยู่กองทุนฟื้นฟูนี่พัฒนาเกษตรกร เรามองว่า สิ่งแรกที่เราสิเข้าไปช่วยพี่น้องเกษตรกร อิหยังอันแรกเลย
สิ่งแรกเนาะครับ
ครับ
ก็คือเมื่อเรา ตอนนั้นเราเดินขบวนจนได้กฎหมายออกมาแล้วผ่านสภาเป็นพระราชบัญญัติ
อืม
อ่า ครับ
อืม
ก็เว้าง่ายง่ายว่าเรามีเครื่องมือแล้ว
ครับ
ตอนนั้นเราดีใจ เราบอกว่าเราไปเดินขบวนเอาเทื่อสุดท้ายแล้วเราบ่ต้องไปกรุงเทพอีกแล้ว
ครับ
ใช้เครื่องมือตัวนี้แก้ไขปัญหาอยู่ทุกพื้นที่ได้ โดยผ่านการเลือกตั้ง
อ๋อ ครับ
เจ้าก็บ่ต้องไปเดินขบวน แต่หน้าที่ของเจ้าในแต่ละเทื่อนี่ก็ไปเลือกผู้แทนของเจ้า
ครับ
ครับ หน้าที่ก็เลยว่าแทนที่สิไปฮอดกรุงเทพก็ไปฮอด อบต. ก็พอ
อ๋อ
แล้วก็เลือกผู้แทนมา ให้ผู้แทนไปเฮ็ดเวียกในกลไกนี้
ครับ
บัดนี้สมมุติผู้ผมได้ไปเป็น และสิ่งที่คิดว่าทุกคนที่ได้ไปเป็นควรที่สิเฮ็ด ก็คือหนึ่งในเรื่องของหนี้สินเกษตรกร
อืม
มันสะสมมานานมันควรที่สิปลดเปลื้องภาระหนี้สินออกจากหลังเขา
ครับ
คำว่าปลดเปลื้องคือเซาแบกกระเป๋าอยู่เนี่ย แบกอิหยังหนักหนักอยู่เนี่ยปลดออก
บ่ บ่ถึงหนี้สินอันนี้คือหนี้สินกับสถาบันการเงินบ่ครับ
ครับผมหนี้สินจากสถาบันการเงินซึ่งหลักๆนะครับบ้านเราก็สิเป็นสหกรณ์การเกษตร
อืมธกส
ธกส ครับหรือว่าสถาบันการเงินของพาณิชย์ของรัฐก็มีเพราะว่าธนาคารพาณิชย์ลางคนก็กู้ไปเฮ็ดเกษตรก็มี
ครับ อืม ครับ
ครับกู้ไปเฮ็ดสวนไร่นาสวนผสมหรืออิหยังก็ก็มีอยู่
สวนอ่าปลูก ปลูกที่พุงที่พัก
ครับที่มีวัตถุประสงค์เพื่อการเกษตรเนี่ย
อ๋
อันนี้ก็คือหนี้ที่มันเกิดขึ้น แล้วก็อีกสำคัญก็คือหนี้ที่เกิดจากโครงการที่ล้มเหลวของรัฐ
อืม
อ่าครับ อันนี้ก็สิเคยได้ยินพวก
ครับ
อิหยังเกาะม่อนไหมไผ่ตงงัวพลาสติกอิหยังซุมเนี่ย
ครับ <laughs> แนวงัวพลาสติก
ครับนะมันสิต้อง
ที่
รัฐควรที่สิเข้าไปแก้
ที่นี่ ที่นี่หน้าที่ของกองทุนฟื้นฟูก็คือมีการกำหนดนโยบายเนาะ
ครับ
ฟื้นฟูอาชีพ แล้วการแก้ไขหนี้
แก้ไขหนี้สิน
แล้วนี่เราต้อง คันเราไปเรียกร้องเองบ่ได้ มันต้องผ่านผู้แทนจั่งซี้
ครับ
อ่า นี่คือ คือเมื่อกี้ว่าต้องไปฟ้าวไปฟื้นฟู เอ่อ ในเรื่องของหนี้
ครับ
จัดการหนี้ก่อน บ่มี มีการตัดอิหยังก่อน ตัด ตัดวงจรกันจ้ะครับ
อ๋อที่ผ่านมานะครับ การ การจัดการหนี้แม่นบ่ ถ้าสิถามว่าเคยเฮ็ดจั่งใดแหน่แม่นบ่ครับ
อา ใช่ๆ
ที่ผ่านมาเนี่ยครับกองทุนฟื้นฟูเราใช้คำง่ายง่ายนะครับให้เข้าใจว่ามันมีการซื้อหนี้ เออ ซื้อหนี้ไปย้ายหนี้จากสถาบันการเงิน
อ๋อ ครับ
ที่เราที่พี่น้องเป็นหนี้อยู่เนี่ย
ครับ
เอามาวางไว้กับย้ายมากองทุนฟื้นฟู
กองทุนอา
ครับ ย้ายมาแล้วก็ขึ้นอยู่กับมติของคณะรัฐมนตรีในแต่ละช่วงว่าสิตัดดอกออกให้พี่น้องบ่ สิชดเชยเงินต้นให้พี่น้องบ่
อา
คันตัดดอกออกเบิดลดต้นครึ่งหนึ่ง
อืม
ก็หลวงก็มาใช้แทนละครึ่งหนึ่งตัดดอกออกเบิดแล้วก็ให้พี่น้องมาเป็นหนี้กองทุนฟื้นฟูส่วนที่เหลือ
ครับ จ่ายเบา
จ่ายเบาและที่สำคัญคือ
มีดอกเบี้ยบ่
เขาบอกว่าบ่ให้คิดดอกเบี้ยหรือบ่ซั้นบ่เกินร้อยละบาท
โอเค
ครับผม
ก็ว่าใครอยู่
ผ่อนและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือผ่อนระยะยาวเป็นยี่สิบปี
โอ
ปีละเทื่อเจ้ายี่สิบปีลางเทื่อก็เงินสองแสนเนี่ยก็ตกปีละหมื่น
้ โอ้เป็นละหมื่น
ครับแล้วก็ดอกก็แทบสิบ่ขึ้นเลย
อ้าว อ้าว บัดนี้เราเป็นคนรุ่นใหม่ ถือว่าเป็นอายุ คนอายุน้อยที่สุดในการรับเลือกตั้งผู้แทนเกษตรกรในปีนี้
ครับ
เป็นหยังเราคือรู้ข้อมูลในเรื่องของกองทุนคักแท้เอ้า
ครับ
ประสบการณ์เป็นใดแหน่ประสบการณ์เรา
ก็ ในเรื่องของ
นอกจากไปเรียกร้องแบบนั้นแล้ว
ครับ ในเรื่องประสบการณ์นะครับ หนึ่งละด้วยความที่ว่าผม ผมมีพ่อ
ครับ
พ่อผมเนี่ยเพิ่น เพิ่นก็เป็นหนึ่งในขบวนที่เรียกร้องเอากฎหมาย
ครับ
หลังจากนั้นเพิ่นก็มาเฮ็ดงานในตำแหน่งหัวหน้าสำนักงานนะครับกองทุนฟื้นฟู
กองทุนฟื้นฟู โอ
สาขาจังหวัด้สกลนคร
ครับ โอ
แล้วก็สาขาจังหวัดขอนแก่น
้ เอาพี่น้องอยู่ใกล้ชิดเลยนี่เอาผู้นี้เด้อ
ครับ
<laughs> เอาต่อ เอาต่อ
<laughs> ครับ
โอ
บัดนี้
้
ก็เลยได้เรียนรู้ว่า เอ้อ พ่อเฮ็ดเวียกมันมีปัญหามีงานหยังแหน่ มีอิหยังที่สิต้องเฮ็ดแหน่ในเรื่องของงานสำนักงาน
อา
นะครับแล้วก็เจ้าของเองนี่ก็เคยไปเฮ็ดเวียกเป็นลูกจ้าง
อืม
อยู่สำนักงานกองทุนฟื้นฟูสาขาจังหวัดอุดร
อ๋อ เป็นลูกจ้างพร้อม
นะครับ
เป็นคนเฮ็ดงานในหั้นพร้อมเอาพี่น้อง
ครับแล้วก็ ครับเป็นลูกจ้างโครงการ แล้วก็เคยไปอยู่สำนักงานสาขาจังหวัดหนองคาย
ครับ
นะครับ ในช่วงนั้นแต่อยู่บ่โดนอยู่ประมาณสองปี เพราะว่าผมอยู่ในช่วงที่ไปเรียนต่อปริญญาโทพอดี เรียนเสาร์อาทิตย์จันทร์ฮอดศุกร์ก็เฮ็ดเวียกครับก็เลย
อืม ครับ โอ้
ก็เลยหนึ่งละเรื่องกฎหมายเนี่ยก็ศึกษาเต็มที่ เพราะ เพราะว่าเราคิดว่าส่ำพ่อเราเขียนเอานำ เราก็ต้องรู้ในสิ่งที่
อืม
พ่อแม่หรือว่าผู้เฒ่าเราต่อสู้ครับอันที่สองก็พอได้ไปเฮ็ดไปจับอยู่
ครับ
ก็ไปเคยเป็นลูกจ้าง
เออ
ในกองทุนฟื้นฟูครับ
ครับ อันนี้คือคือคือว่าประสบการณ์ คือเห็นแล้วหลาย ๆ อย่างในของพี่น้องในกองทุนฟื้นฟูในสมาชิกนี่ มีมีปัญหาอยู่ที่มันมันขับเคลื่อนได้บ่เต็มที่แม่นบ่ เราเห็นตรงจุดนี้เราคิดจั่งใดเราจั่งสิมาลงสมัครผู้แทนในตรงนี้
ครับ บัดนี้
ความคิดเรา
พอไปเบิ่งเนาะครับ ผมก็เห็นว่าสิ่งที่เฮ็ดให้ตัดสินใจมาลงอีก รอบว่างหั้นผมก็เคยลง เคยลงไปเทื่อหนึ่งตอนนั้นยี่สิบเก้าปี
อ้อ
เอ้อ น้อยกว่านี้อีก <laughs> ตอนนั้นอาจสิยังน้อยคักอยู่ครับ
<laughs> ครับ
รอบนี้มาลงนี่เป็นเทื่อที่สอง แล้วก็ตั้งใจว่าเฮ็ดเวียกที่ผ่านมาสี่ปีเฮ็ดเวียกไปหลายขึ้น แต่ความตั้งใจที่ว่าเป็นหยังค่อยอยากเป็นแล้วมาลงเนี่ย ผมคิดว่ากองทุนฟื้นฟูเนี่ยครับ มัน มันแก้ไขปัญหาพี่น้องได้อยู่ แต่ว่าที่ผ่านมาอาจสิยังเดินได้บ่เต็มที่หรือยังเดินได้บ่ถูกทางปานใด
อืม อา
ในความคิดของผมนะเออ
อาๆ
บ่ได้กล่าวหาผู้ใด แต่ผมคิดว่ามันย่างได้ดีกว่านี้
ครับ เออ มันน่าสิเป็นจั่งซี้ได้นะที่นะอา
เออ ครับอย่างเช่นว่าการแก้ไขหนี้สินน่ะที่ผ่านมาก็เคยเห็นว่า เอ้า มันลัดคิวจั่งซี้ก็มีการลัดคิวแทนที่ผู้ที่ขึ้นทะเบี้ยนก่อนควรที่สิได้แก้ไขก่อนก็มี
โอ โอ้ เราเราอยู่วงในเนาะ
อ่า ครับ
เราก็เลยรู้ว่า
เราก็
เอ้า เป็นหยังคือผู้นี้คือได้ก่อน
ครับ แม่น ผู้นี้คือได้ก่อน
ผู้นี้ผู้นี้
ผู้นี้คือได้หลัง
ผู้นี้คือรายใหญ่หรือรายน้อย
ส่วนมากเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยครับ
บอกได้บ่บอกได้บ่
ผมใช้คำว่า ผมรู้สึกว่ามันเป็นรายใหญ่นะเออ
รายใหญ่
รายใหญ่แทนที่สิสมมุติรายน้อยเพิ่นแสนสองแสนหมื่นห้าหมื่นหกหมื่น
ดึงแขน อาแสนแสน
แต่ว่าส่วนมากเนี่ยที่เห็นเนี่ย ผมก็เห็นแต่รายแบบห้าแสนขึ้นรายเป็นล้านจั่งซี้เพิ่นก็มักซื้อ
ที่ ได้ ได้ได้ก่อน
ที่ ที่ได้รับการจัดการหนี้ครับผม
ได้จัดการหนี้ก่อน
ครับ
ก่อนรายน้อยน้อย
ครับ แม่นครับ
ก็ถือว่า แต่ว่ารายน้อยน่ะเพิ่นไปสมัครไปยื่น ยื่นก่อน
ไปยื่นก่อนก็มีหลายครับ แต่ว่าเขาก็อาจสิบอกว่ามันบ่เข้าเกณฑ์แหน่
อ๋อ
ยังเจรจากับธนาคารเจ้าหนี้บ่ได้ อันนั้นก็โอเคก็เป็นเรื่องเหตุผล
ครับ
แต่ผมคิดว่าสิจั่งใดก็ช่างเมื่อเป็นไปเป็นผู้กำหนดแนวทางแล้ว
อือฮึ
ก็ควรที่สิเฮ็ดให้ถูกอิหยังก่อนหลักธรรมาภิบาลติเพิ่นเอิ้น
ครับ
ให้มันเที่ยงตรวจ
แม่น
ตรวจสอบได้ง่ายง่ายแหน่
อ้าว พี่น้อง
ผู้ลางคนขึ้นจนตายหนีจากแล้ว หนี้ก็ยังเปลี่ยนไปเป็นลูกแล้วก็ยังค้างอยู่ก็มี
<laughs> ยังค้างอยู่เป็นลูกเลย โอ้เอาพี่น้องอันนี้คือ
ครับ
คือแนวคิดของดาวครับ ที่ผู้เป็น อ่า ผู้รับสมัครเลือกตั้งผู้แทนเกษตรกรใน
ครับ
ใน ในเรื่องของการจัดหนี้พี่น้องคือแบบว่าอย่าลัดคิว
ครับ
อามีอีกบ่
อ่า อย่า
มีอีกบ่
หนึ่งอย่าลัดคิว สองเนี่ยก็คือเรื่องการเข้าถึง
การเข้าถึง
นะครับ การประชาสัมพันธ์นี่ผมคิดว่าซุมื้อนี้มันมีเทคโนโลยีหลายแล้ว
การเข้าถึง
เข้าถึงสำนักงาน
สำนักงานข้อมูลของสำนักงานอ๋อ
ครับ ครับ สมัยก่อนเนี่ยครับผมสิเว้าไปนิดนึงว่าสมัยก่อนผมเฮ็ดงานอยู่ไปเป็นลูกจ้างเนี่ย
ครับ
ไปหลังบ้านผู้ใหญ่บ้านบ่รู้ว่าสำนักงานนี้มีตัวตน คือจั่งว่าสิไปตั๋วไทบ้านบ่สิไปประชุมไทบ้านเนี่ยมัน
เออมัน มันมาแต่ไสวะปกติเนาะไทบ้านเรา
เออ
เอาจั่ง จั่งผมนี่
ครับ
คันบ่ได้มาเฮ็ดคลิปประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับกองทุนฟื้นฟูนี่ ก็สิรู้แต่สำนักงานเกษตร
ครับ
เกษตรจังหวัด กส สภาเกษตรกร
ครับ ครับ
แหน่จั่งซี้
แม่น
ส่ำนี้
ครับ
นอกนั้นสิบ่รู้เลยเกี่ยวกับเกษตรนะ
ครับ
ก็ ก็เป็นธนาคารไปเลย
ครับ แม่นครับ
อ้อ นี่การถึงข้อ
อันเนี้ย
การถึงข้อมูลจั่งใดก็ต่อ
การ การเข้าถึงข้อมูลแล้วก็การประชาสัมพันธ์ของหน่วยงาน
อา อืม
นะครับ เพราะว่ามันบ่ได้ลงทุนหลายแล้วซุมื้อเนี่ยครับ
ครับ
เฮ็ดให้ ตอนนั้นผมเป็นลูกจ้างอยู่น่ะ มันรู้สึกว่าหน่วยงานเราบ่มีตัวตนไปประชุมกับเขาก็ไปนั่งคือจั่งลูกเมียน้อยอยู่ข้างหลังจั่งซี้นะ
โอ้
มัน มันเฮ็ดให้พนักงานก็บ่ บ่เต็มที่ อยากอายที่สิเฮ็ดเวียกอยากอายสิไปบอกว่าในจังหวัดมีข้อยเด้อ
อืมละอายที่เฮ็ด ยก
มีข้อยไว้ท่าแก้ไขอยู่
เออ
ทั้งทั้งที่โครงสร้างมันใหญ่ เรามีอนุกรรมการระดับจังหวัดครับ
อืม
เรามีผู้แทนที่เลือกตั้งเนี่ยครับ ผมคิดว่าเป็นการเลือกตั้งสายอาชีพที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะ เกษตรกรครั้ง
เกษตรกรแม่นครับแม่น
ทุกครั้ง เพราะว่ามันเลือกทั่วประเทศ แล้วก็มีหน่วยเลือกตั้งเกือบทุกตำบล
ห้าจุดสอง ล้านคนทั่วประเทศเดะ
ครับแม่นครับ
พู้นน่ะ บ่แม่นน้อยเดะพี่น้อง
บ่แม่นน้อยครับ แล้วก็ลองไปไล่เบิ่งผมก็เลยมานั่งเบิ่งมันบ่มีอาชีพใดได้เลือกตั้งโดยตรงคือจั่งเรา
เนาะ
ถึงสิเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกองทุนฟื้นฟูก็ช่าง แม้นมันยังสิบ่เบิดทั้งเล่มเขียวเล่มหยัง แต่เราก็ได้เลือกอย่าง
ครับ อืม
โดยมือเราครับ
อา โดย
โดยตรงแล้วก็ทั่วประเทศพร้อมกันครับ
โดยตรง โอ้ อิหยังอีกเนาะรึ เรื่องหนี้
เรื่องนี้ อ่า เรื่องที่สามเรื่องเอ่อข้อมูลครับเรื่องที่สาม
การเข้าเข้าถึงข้อมูลอ่ามีการ อ่า ที่สามคือหยัง
เรื่องที่สามที่ผมประกาศออกไปเนาะครับ ผมบอกว่าผ่าตัด คำว่าผ่าตัดนี่ ลางคนตกใจมาถามผมเมื่อคืนนี่ก็โทรมาถามหลาย
ผ่าหยังว่าติ
ผมก็เลยบอกว่าผ่าตัดนี่ คันซุมื้อนี้
ครับ
มันมีอยู่สองอย่างเดะ ผ่าตัดเพื่อรักษา
อา
สอง ผ่าตัดเพื่อให้มันงามขึ้นก็มี ผ่าตัดใบหน้าก็มี
ศัลยกรรม ศัลยกรรม
ศัลยกรรมเออ
อ่าศัลยกรรม
ผมก็เลยใช้คำว่าผ่าตัดคือหนึ่ง แก้ไขปัญหาที่มันบ่ดี สอง ก็แต่งอัน
แต่ง
ให้มันงามขึ้นเออ
เอ่อ แต่งมันดีแล้วสวยงามขึ้น
ให้มันให้มันสวยงามขึ้น
เออ
ผมใช้คำว่าผ่าตัด อันที่สามก็คือการฟื้นฟูพวกเบี้ยหัวแตก ก็คือโครงการเล็กๆน้อยๆเนี่ย
อืม ครับ
ผมเข้าใจอยู่ว่าเงินเราน้อย หมายถึงงบ งบที่ได้รับจากรัฐบาลในแต่ละชุดที่จัดตามปีงบประมาณเนี่ยมันน้อย
อืม
บัดนี้เพิ่นก็สำนักงานเนี่ยเองเนี่ยก็อาจสิมีนโยบายหรือจั่งใดก็ช่างละ ย้านไปถึงไทบ้านบ่ทั่วถึงก็ไปกระจายใส่กลุ่มละสามหมื่น
อืม
ห้าหมื่น กลุ่มละแสน สองแสน สามแสน
ครับ
ซึ่งของผมเองเท่าที่ศึกษามาผมมองว่ามันคือจั่งเบี้ยหัวแตก บ่ปฏิเสธว่ามันเขามันดีบ่มันดีอยู่ แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันสามารถอนุมัติโครงการใหญ่ได้ เช่น
อืม
ถ้าเฮ็ดให้องค์กรใดองค์กรหนึ่งหรือองค์กรที่เขารวมกันเข้มแข็ง
เป็นกลุ่มแม่นบ่
เป็นกลุ่มใหญ่ขนาดที่ว่าพี่ลองคิดมองภาพเด้อครับว่า
อืม
สมมุติมันมีโรงงานน้ำตาลของเกษตรกรเอง
เออ
จนถึงขนาดนั้น ตอนเขียนผมจำได้นะครับ
อืม
ผมจำได้ว่าตอนที่เขียนกฎหมายเนี่ย ซุมผู้เฒ่า ผมใช้คำว่าผู้เฒ่ารุ่นเก่ารุ่นแก่เพิ่นบอกว่าเราสิมีโรงงานน้ำตาลเป็นของเรา เราสิมี ยุ้งฉางมีโรงสีเป็นของเรา เพราะว่าเราสิเอาเงินกองทุนเนี่ยไปสร้าง
อืม
อันที่สองบ่เอาไปสร้างดอกเอาไปซื้อของนายทุนโลด
อ่าฮะ
แล้วเอามาบริหาร เพราะว่าหยังเราเป็นเจ้าของอ้อย เราเป็นเจ้าของข้าว เราเป็นเจ้าของมันสำปะหลัง แล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยถามกัน แล้วมันสิบริหารโรงงานน้ำตาลจั่งใด เกษตรกรก็มีลูกหลานครับ คือจั่งผมน่ะก็เรียนจบมา
เออครับ
ผมเชื่อว่าเกษตรกรก็มีคนเรียนลูกหลานเรียนจบมาหลายทาง
ก็เปิดรับสมัคร
ก็เปิดก็ให้เอาเข้ามาอยู่ในองค์กร แต่อันเนี้ยที่ผมผมก็เลยใช้คำว่า
อืม
มันสิต้องเป็นองค์รวมที่มันใหญ่พอจั่งขอนแก่นจั่งซี้
ครับ
อาจสิรวมกัน อ่ะ เกษตรกรสมาชิกที่เฮ็ดอ้อยลองมารวมกันเบิ่ง
ครับ
เจ้าก็ลองเฮ็ดโรงงานน้ำตาล บ่ต้องลองดอกเฮ็ดโลด ถ้ากฎหมายมันให้อยู่ เพราะว่าเราบอกว่าผลิต
ได้ยืนบ่
รวบรวมแปรรูป จำหน่าย กฎหมายเราเขียนไว้ในมาตรา
โอ้ได้อยู่เป็นบ่ครับ
แม่นครับ เราเขียนไว้ถึงขนาดจำหน่าย รวมตัวกัน
โอ
ผลิต
้
รวบรวม แปรรูป จำหน่าย กฎหมายเราเขียนไว้ชัดเจนว่า อันนี้คือวัตถุประสงค์หลักของเกษตรกรที่สิต้องอยู่ในพรบตัวนี้
อืม ครับ อืม
แต่ส่วนมากเราได้แค่ผลิต ผลิต ผลิต
ส่ง
รวบรวมแล้วก็แตกกันแหน่
ครับ
บ่เคยแปรรูปก็มีอยู่ มี มีเล็กๆน้อยน้อย
นิดนิดหน่อยหน่อย
แต่ว่าหัวใจของมันผมจำได้เลยผมเป็นเด็กน้อยผมบอก เพิ่นบอกว่าเราสิมีโรงงานน้ำตาลของเรา เป็นหยังค่อยเว้าเรื่องโรงงานน้ำตาล บ้านผมอยู่ภูเวียง
ครับ
ตอนนั้นโรงงานมิตรภูเวียงอยู่หนองเรือน่ะครับ
ครับ
มันใหญ่ เราเห็นว่าโรงงานก็สิทางการเกษตรใกล้ที่สุดคืออันนั้น ก็เลยมักยกตัวอย่างว่าเราก็สิมีของเราคือกันโรงงานน้ำตาล
อืม
มันเป็นภาพที่ว่าพี่ลองคิดเบิ่งสมมุติว่าได้กำไรจากน้ำตาลแล้วมาปันผลนำกัน มันบ่โรงงานน้ำตาลบ่เคยเจ๊งครับบ่เคยเจ๊ง
เป็น
ไปเบิ่งตัวเลขอยู่ในกระทรวงอุตสาหกรรมก็ได้
คนไทยก็บ่เป็นเบาเบาหวานเซาเด้
ครับ <laughs> ยังส่งออกได้ตลอด
มันเป็นน้ำตาลเออคนก็กินผมก็กิน
กินครับแม่นครับอันนี้แค่ยกตัวอย่างว่า
กินตลอด เออครับ
อันที่สาม
สมมุติสมมุติเป็นเนาะสมมุติเป็นอย่างงี้
ครับแม่นอันที่สามคือเซาซะอันเบี้ยหัวแตกที่ว่าให้กลุ่มละเล็กละน้อย แต่ว่าถ้าถ้ากลุ่มใดมีความจำเป็นอีหลีถ้าสิใช้
ครับจั่งว่ากันเออ
ก็ก็ก็ได้เออก็สนับสนุนไป
ก็สนับสนุนไปสนับสนุนไป
แต่ว่ามันควรที่สิมีโครงการเป็นโปรเจกต์ใหญ่ ภาคอีสานควรที่สิมีโรงงานน้ำตาลของกองทุนฟื้นฟูของสมาชิกกองทุนเอง
อ่า โอ้แจ๋วแจ๋วเอออันนี้แจ๋ว
ควรที่สิมี ครับ ควรที่สิมีโรงสีข้าวของสมาชิกกองทุนจักโรงสองโรงก็ได้
เนาะ
เพราะว่าต้นน้ำคือข้าวหรือน้ำตาลบ่อึดแหมครับ
ครับ
แล้วเป็นหยังเราคือค่อยสิต้องให้แต่คนอื่นมาทำการค้าเอากำไรจากเรา
อื
อันนี้ก็คือแนวคิดที่ไปเขียนกฎหมายตัวนี้
ม ครับ
แต่พอผ่านมามันก็บ่ได้ไปนำปฏิบัติ อาจสิด้วยหลายหลายอย่าง
ครับ
ก็อันนั้นเรื่องของเพิ่น แต่ว่าถ้าผมได้เข้าไปอันนี้มันเรื่องของผมคือกัน ผมก็สิพยายามผลักดัน
ผลักดันเนาะ
ในเรื่องนี้
อ่ามันสิสำเร็จบ่สำเร็จก็ว่าอย่างหนึ่งแต่เราตั้งใจว่าเอ๊ะมันจั่งซี้มันมันน่า
ครับ ครับแต่มันต้องเฮ็ด ครับ มันอาจสิบ่ได้โรงใหญ่คือจั่งมิตรผล
มีผลอ่า
ขออนุญาตเอ่ยชื่อเพิ่นเนาะเพิ่นอาจสิใหญ่
จ้ะๆครับ
เราอาจสิเป็นโรงขนาดเล็กขนาดหยังก็ได้ที่
กลางอะไรก็ได้
สามารถส่งน้ำตาลให้หน่วยงานของรัฐก็ได้ คือจั่งข้าวที่เพิ่นส่งให้โรงบาลแม่นบ่ครับข้าวอินทรีย์ข้าวหยังเพิ่นก็มี
ครับ อืม แต่กาฬสินธุ์ส่งเข้าให้โรงบาลเป็นกลุ่มเดะ
ครับ แม่นครับ
กลุ่มบ่หลายบ่บ่หลายเดะกลุ่มน้อยแต่ว่าเพิ่นส่งให้ตลอด
ครับ ก็ส่งให้ตลอด สิ่งเหล่านี้แหละครับ
เออ
อันนี้คือเรื่องที่สามที่เป็นนโยบายหลัก
ครับ
แล้วคิดว่าสิต้องผลักดันที่ที่สิต้องเฮ็ด อยาก อยากเห็นก่อนเจ้าของเฒ่านะ ยังวัยรุ่นอยู่
โอ้ย เว้าซะจะเว้าเรื่องเฒ่าซะเว้ย
ผม
โดดเข้าป่าเข้ากันนะว่าเฒ่านี่แหม
<laughs> ครับผม ครับ
พี่น้องวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี่เพิ่นสิเลือกตั้งเนาะ ทั่วประเทศเอา ยี่สิบ คนเนาะ เพื่อไปเป็นคณะกรรมการในคณะกรรมการสาม
ครับผม
สามชุด
ครับ
มี มี เอ่อกำหนดนโยบาย
ครับ
มีฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพและ
แล้วก็จัดการหนี้
จัดการหนี้สิน
ครับ ชื่อมันบ่ได้เป๊ะแบบสั้นดอก
ที่ บ่ได้เป็น
เอา ให้ ให้เห็นภาพย้าน
หายภาพ
ย้านพี่น้องว่ามันก็มีฟื้นฟู
อิหยังวะ อิหยังวะเออ
มีหนี้สิน แล้วก็ไอ้ชุดกรรมการบริหาร
อ่าครับ
อีกชุดหนึ่ง
แล้วก็ภาคอีสานเฮานี่ เลือกได้เจ็ดคน
ครับ บ่ เลือกได้
เจ็ดคนบ่ อ๋อเลือกได้บัตร
แม่นได้ได้อยู่เจ็ดคน แต่ว่ากาได้ผู้เดียว
ได้เจ็ดคน กาบัตรนี่ได้ ได้
บัตรเดียวครับ
บัตรเดียว
แม่นแม่น
ได้ใบเบอร์เดียว
ครับ แม่น
แต่เพื่อที่เลือกลำดับที่สูงสุดมาฮอดลำดับที่เจ็ด
ครับผม
เป็นตัวแทนเฮาของภาคเกษตร อ่า ของเกษตรกรภาคอีสาน
ไปเป็นกรรมการ
อ่า
กองทุน
เจ็ดคนของภาคอีสานเฮา
ครับ
ฝาก ฝากตัวบัดนี้
ครับ วันนี้อยากฝากนะครับอยากฝากว่าจั่งซี้ว่าหนึ่งนะครับ
อ่าฝากฝากจักหน่อย
วันที่สิบ สิบสองนะครับสิบสอง
สองนี่อ่า
แปดโมงเช้านะครับ แปดโมงเช้าฮอดบ่ายสาม
ครับ
นะครับ เชิญชวนออกไปใช้สิทธิ์หลายๆนะครับ คือจั่งที่ผมได้บอกตอน
อืม
ตอนต้นว่าเป็นหยังค่อยต้องไป เป็นหยังต้องจำเป็นไป พี่น้องเสียเวลาแค่ออกไปอบต.หน่วยเลือกตั้งใกล้บ้านเนี่ย
ถามผู้ใหญ่บ้านก็ได้เพิ่นอยู่อยู่
ค่อยบ่ต้องเสียเวลาไปเดินขบวนอยู่กรุงเทพอีก ยามมันมีหนี้มีสินมีหยัง เดี๋ยวนี้ก็ยังได้ไปอยู่เดะครับ แต่ไปปีละเทื่อเออ
เห็น เห็นอยู่
ที่ไปอยู่ข้างกระทรวงการคลังแหน่หน้ากระทรวงเกษตรแหน่
ครับ วันนี้ไม่ต้องไป
บัดนี้คันมีผู้แทน
อ่า
แต่ที่ผ่านมาเพิ่นก็มีอยู่ดอก แต่ว่าเราอาจสิต้องไปกระตุ้นแหน่ แต่ว่าผู้แทนเนี่ย มันก็เฮ็ดเวียกช่วยเราได้หลายครับ
อ่า
หนึ่งออกไปใช้สิทธิ์ ใช้แค่บัตรประชาชนครับ หรือว่าใบขับขี่ที่มีรูปเราที่มีเลขบัตรประชาชน
บัตร ครับ
นะครับ ไปเลือกตั้งสองโมงเช้านะครับฮอดบ่ายสาม
เอาใบสาม
ครับผม อยากเชิญชวนว่าขอนแก่นเราหรือจังหวัดใกล้เคียงในภาคอีสานเนี่ยไปเลือกเอาเบอร์สาม หนึ่งคนกาได้หนึ่งเบอร์
หนึ่งเบอร์พี่น้องอย่ากาหลายกันนี่เด้อ
ครับ อย่ากาหลายเด้
เบิ้งดีเบอร์ดีๆเนี่ยเบอร์เดียวนี่
พอ พอสิได้ยินว่าอันเพิ่นเอาได้เจ็ดคนน่ะกาเจ็ดช่อง
บ่เอาบ่ได้
บ่ได้ครับสิเป็นบัตรเสีย
ครับ กาเบอร์เดียว
สมาชิกหนึ่งคนกาได้เบอร์เดียว เพิ่นสิเอาคะแนนที่หนึ่งฮอดที่เจ็ดไปเป็น
อืม ครับ
นะครับ ผมก็บ่คิดว่าสิเอาฮอดที่หนึ่งดอกเอาที่สองที่สามที่สี่ก็ได้อืมตั้งเป้าครับ
เอาละเอาได้เบิดละ
เชิญชวนออกไปแล้วก็ไปใช้สิทธิ์นะครับ แล้วก็ค่อยเฮ็ดเวียกย่างไปนำกัน ถ้ามีหยังสงสัยนะครับสำนักงานกองทุนจังหวัดขอนแก่นเนี่ยสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาขอนแก่น
ครับ
เพิ่นอยู่ที่ท่าพระ
ยุทธภะ
อยู่ท่าพระครับผม
อยู่ศูนย์ราชการเกษตรนะยุทธภะเลยครับ
ครับอยู่เกษตรท่าพระนะครับ เข้าไปหั้นก็สิเจอเลย
ครับ
ก็ฝากพี่น้องออกไปใช้สิทธิ์แล้วก็ตรวจสอบรายชื่อก็อยู่บ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับ
จ้ะ
บางบางบ้านก็ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็อ่านให้
ครับ
ก็ก็วิงวอนนะครับ เพราะว่าหน่วยปกครองว่าอ่านรายชื่อ ผู้มีสิทธิ์ให้แหน่
เออ
ครับ บางอำเภอเพิ่นก็บ่อ่าน เพิ่น
อืม
บางอำเภอเพิ่นก็อ่านซึ่งเขาบ่ได้บังคับ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว จะถามแหน่ผู้สมาชิกที่เพิ่นสิรู้ตัวบ่ว่าเพิ่นเป็นสมาชิกผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนี่
ส่วนหนึ่งครับ ส่วนหนึ่งผมใช้คำว่าครึ่งหนึ่งสิรู้ตัวแต่บ่สิบ่รู้ตัวเบิดซุคน
เนาะ
ถ้าผู้ใหญ่บ้านบ่อ่าน
เออ
นะครับ อ่านว่า บ้านเรามีห้าสิบคนนี่มีไผแหน่ก็ช่วยอ่านให้แหน่นะครับ
อืม
ส่วนสิเลือกเบอร์ใดนั่นก็อย่าไปอ่านเด้อล่ะมันสิหลง <laughs> แต่ว่าก็ค่อยสำหรับผู้ที่เบิ่งที่หยังอยู่ก็ผมฝากเบอร์สามนะครับ
<laughs> ครับ
ผมคิดว่าผมสิเฮ็ดเวียกได้ดีอยู่
อืมยังหนุ่มอยู่
ยังหนุ่มอยู่ ครับ คือสิบ่เมื่อยง่าย
เราเปิด อยู่กับคุณพ่อที่เป็นหัวหน้าสำนักงาน
ครับแล้วก็
ของกองทุนฟื้นฟูนำ
ผมเชื่อว่าในผู้สมัครนำกันห้าสิบกว่าคนเนี่ย ผมก็อยู่ในครึ่งต้นที่มีประสบการณ์กับกองทุนฟื้นฟูอยู่
อ่า ครับ
คำว่าครึ่งต้นคือห้าสิบคนผมว่าหนึ่งในยี่สิบผมคือผมรู้จักกองทุนฟื้นฟูก่อนเพิ่นแม้นเพิ่นสิอายุหลายกว่าแต่ก็เคารพด้วยในเรื่องของวัยวุฒิความรู้ของเพิ่นแต่เรื่องกองทุนฟื้นฟูเนี่ยผมเชื่อว่าเอามานั่งคุยใส่กันเว้าหารือกันเนี่ยก็มีประสบการณ์มาหลายอยู่
ครับ ครับ
ครับก็คือสิสิเฮ็ดเวียกได้เต็มที่ให้กับพี่น้อง
นั่น
ครับผม
พี่น้องฝากไว้เด้อครับวันที่สิบสองแปดโมงฮอดบ่ายสาม
ครับ บ่ายสาม
เบอร์สามเด้อ
เบอร์สามครับ
ดาวสราวุธ ศุภรมย์
ครับผม
ให้เป็นตัวแทนเป็นปากเป็นเสียงให้พี่น้องเกษตรกรบ้านเฮาเป็นไปเป็นผู้แทนเกษตรกรในกองทุนฟื้นฟูเพื่อสิผลักดันเรื่องเล่าวต่างๆที่น้องเพิ่นไปเว้าไปแล้วว่าสิเป็นเรื่องการจัดการหนี้สำคัญพี่น้องเรื่องการจัดการหนี้จะให้พี่น้องลืมตาอ้าปากได้แล้วการบริหารจัดการเพิ่นสิสร้างอิหยังให้
ครับ แล้วก็
พี่น้องอิหยังอีกหลายๆอย่าง
ฝากอีกจักครึ่งครึ่งครึ่งนาทีเรื่องสุดท้ายเรื่องนี้สำคัญครับนอกจากจัดการหนี้แล้วเนี่ยที่สำคัญคือเรื่องของการฟื้นฟูเนี่ย
ฝากอีกได้เลย โอ้เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย อืม
เฮาพยายามเฮาผลักดันอยู่ตลอดแล้วก็เฮ็ดมาตลอดก็คือในเรื่องของการเข้าถึงแหล่งเงินทุนที่ปลอดดอกเบี้ย
เอ
บ่มีดอกเบี้ย
อ นี่อันนี้นำ
ครับ แต่หลายๆคนอาจสิยังเข้าบ่ถึงที่ผมว่าเออประชาสัมพันธ์บ่หลายเข้าบ่ถึงคนไปใช้บริการบ่หลายหลวงก็ให้งบมาสำนักงานบ่หลายแต่คันเริ่มมีคนไปใส่ใจไปเข้าถึงหลายผู้แทนได้บอกว่าเอ้ยปีนี้ปันมาให้สำนักงานจักหมื่นล้านแหน่ซุเทื่อให้เทื่อละห้าร้อยล้านพันล้านสองพันล้านพวกผมก็สิได้ไปอ้างได้นำครับว่าไทบ้านอยากใช้บริการเนี่ยข้างหลังนี่เต็มเลยมันหลายฉะนั้นเอามาให้เป็นหยังค่อยสำคัญที่ว่าเป็นหยังต้องปลอดดอกเบี้ยเพราะว่าเกษตรกรเขาถูกขูดรีดมาหลายแล้วครับรวยๆก็ย้อนเอาผลผลิตเราไปแปรรูปทั้งนั้น
ครับ เออ แม่น
บริษัทรวยๆใหญ่ๆก็เอาข้าวเอาอ้อยเอามันเราไปแปรรูปฉะนั้นก็ควรที่สิให้เราเข้าถึงแหล่งเงินทุนที่ถูก
ครับ เอ
ครับผมอันนี้ก็สำคัญอยากฝากไว้คือกัน
อ ฝากไว้กันครับดาวเบอร์สามฝากไว้แล้วว่าสิเฮ็ดให้พี่น้องพี่น้องผมก็ขอฝากให้เด้อเบอร์สามอ่ะมื้อนี้ขอบคุณครับขอบคุณดาวครับ
ครับผม ครับ ครับขอบคุณอ้ายหลายๆครับผม
อย่าลืมเด้อพี่น้องวันที่สิบสองพฤศจิกายนเบอร์สามเท่านั้นผู้แทนเกษตรกรครับไปกันมื้อนี้พบกันครับ
ครับขอบคุณครับ